สวัสดีครับ ในสองตอนที่ผ่านมาครับเรานั้นได้รู้ถึงที่มาที่ไปสำนักหุบเขาปีศาจก็เรื่องราวของสองศิษย์เอกของสำนักนี้อย่างซุนปินและก็ผังเจี้ยนกันไปแล้ว แล้วก็ในวันนี้ครับเราจะมาดูกันต่อครับ ว่าหลังจากที่ตัวของซุนปินนั้นได้เข้ามารับใช้เว่ยหุยอ๋องแล้วชะตาชีวิตของทั้งคู่นั้นจะเป็นยังไงต่อไป ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวต่อไปนี้ให้ฟังครับ ตัวของซุนปินครับหลังจากที่ตัวของเขานั้นเดินทางมาถึงก๊กเว่ยแล้วครับแล้วก็ได้พักอยู่ในวังของผังเจี้ยน ตัวของซุนปินนั้นไม่รู้ครับว่าซินแสบักเต็กเป็นผู้แนะนำตัวเองต่อเว่ยหุยอ๋อง ดังนั้นเมื่อซุนปินพบกับผังเจี้ยนครับก็จึงได้กล่าวคำขอบคุณผังเจี้ยนที่ไม่ลืมเพื่อนร่วมสำนัก แล้วก็ได้ช่วยแนะนำตัวเองให้กับเว่ยหุยอ๋อง ในวันรุ่งขึ้นครับผังเจี้ยนก็ได้พาซุนปินนั้นเข้าเฝ้าเว่ยหุยอ๋อง ตัวเว่ยหุยอ๋องครับก็ได้เสด็จลงมาต้อนรับที่บันได ซุนปินนั้นถวายความเคารพแล้วก็พูดกับเว่ยหุยอ๋องว่า ข้าผู้น้อยนั้นเป็นคนป่าดอย ได้รับความเมตตาจากไต้อ๋อง รู้สึกเป็นมหาพระกรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ตัวเว่ยหุยอ๋องครับก็เลยบอกกับซุนปินว่าสินแสบักเต็กนั้นยกย่องตัวท่าน ว่าได้รับถ่ายทอดคัมภีร์ลับของซุนวูแต่เพียงผู้เดียว ข้าจึงบัญชาให้พาท่านมา นับว่าเป็นโชคของก๊กเว่ยที่ท่านนั้นได้ยอมลงมาจากขุนเขา ซุนปินครับพอได้ฟังแบบนี้จึงรู้ว่าผู้ที่แนะนำถวายตนเองต่อเว่ยหุยอ๋องนั้นก็คือสินแสบักเต็กไม่ใช่ตัวของผังเจี้ยน เว่ยหุยอ๋องครับก็เลยถามกับผังเจี้ยนว่าข้านั้นต้องการแต่งตั้งให้สินแสซุนปินประดองกุนซือร่วมมือกับท่านกุมอำนาจกองทัพตัวท่านนั้นมีความเห็นว่ายังไง ผังเจี้ยนนั้นพอได้ยินแบบนี้ครับก็คิดอยู่พักหนึ่งครับแล้วก็ชำเลืองมองดูซุนปินแล้วก็ตอบเว่ยหุยอ๋องอย่างนอบน้อมครับว่า ข้าน้อยกับซุนปินนั้นเป็นพี่น้องร่วมสาบานสำนักเดียวกันซุนปินนั้นมีอาวุโสเป็นพี่ข้าไฉนจึงจะให้ท่านพี่เป็นรองได้ขอให้แต่งตั้งท่านพี่ซุนปินเป็นขุนนางอาคันตุกะไปพลางก่อนต่อเมื่อมีผลงานข้าน้อยก็พร้อมที่จะสละตำแหน่งให้โดยขอยินยอมอยู่ตำแหน่งรอง เว่ยหุยอ๋องครับก็เห็นชอบกับความคิดนี้ครับก็เลยแต่งตั้งให้ซุนปินนั้นเป็นขุนนางอาคันตุกะแล้วก็ได้พระราชทานที่ดินส่วนหนึ่งครับให้กับซุนปิน ตำแหน่งขุนนางอาคันตุกะนี่ครับเป็นเหมือนกับตำแหน่งลอยครับเป็นเสมือนกับแขกบ้านแขกเมืองครับที่ไม่ต้องใช้ขนบธรรมเนียมดังขุนนางทั่วไปคำเสนอของผังเจี้ยนนี่ครับก็แซงทำเป็นเหมือนยกย่องซุนปินแต่แท้จริงแล้วครับผังเจี้ยนนั้นแค่ไม่ต้องการให้ซุนปินนั้นมาแยกอำนาจทหารของตนเองไปครับจึงวางแผนกีดกันเอาไว้เพื่อดำเนินการกำจัดซุนปินในภายหลังนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับตัวของซุนปินกับผังเจี้ยนก็ได้ไปมาหาสู่กันเสมอครับแต่ในใจของผังเจี้ยนครับต้องการรู้ว่าพิชัยสงครามลี้ลับที่ซุนปินได้รับถ่ายทอดมานั้นเป็นยังไง จึงหาทางหยั่งเชิงดูความลึกล้ำของคัมภีร์นี้ครับตัวของผังเจี้ยนนั้นได้เชิญซุนปินครับมาดื่มสุราแล้วก็กินเลี้ยงกันแล้วตัวผังเจี้ยนครับก็ชวนคุยถึงเรื่องกลยุทธ์พลิกแพลงของการสงครามตัวของผังเจี้ยนครับได้กำหนดคำถามก้นศึกมากมายครับซึ่งซุนปินนั้นก็สามารถตอบได้อย่างฉับพลันแต่พอซุนปินลองถามผังเจี้ยนดูบ้างครับตัวของผังเจี้ยนนั้นก็ตอบไม่ได้ครับ ผังเจี้ยนนั้นจึงแซงถามว่า นี่มันเป็นพิชัยสงครามของท่านซุนวูใช่หรือเปล่าซุนปินที่ไม่ได้ระแวงสงสัยเลยครับก็จึงตอบว่าใช่แล้วพอได้ยินแบบนี้ครับผังเจี้ยนก็เลยแกล้งทำเป็นถอนหายใจครับแล้วก็พูดว่าผู้น้องโง่เขลานักคราวก่อนก็ได้รับคำถ่ายทอดจากท่านซินแสกุยกูแต่ตนเองนั้นไม่ได้ใส่ใจทำให้หลงลืมวันนี้เห็นทีต้องขอยืมคัมภีร์เล่มนี้จากท่านพี่มาดูทบทวนแล้วข้าน้อยจะไม่ลืมบุญคุณเลยซุนปินครับด้วยที่ว่าไว้ใจศิษย์น้องคนนี้มากครับก็บอกกับผังเจี้ยนไปตรงๆครับว่าคัมภีร์เล่มนี้ซินแสกุยกูให้ศึกษาเพียงสามวันก็เอากลับคืนไปในทันทีไม่ได้ยินยอมให้คัดลอกเอาไว้พอได้ยินแบบนี้ครับผังเจี้ยนนั้นจึงรีบถามทันทีครับว่าท่านพี่นั้นยังจำได้หรือเปล่าแต่ตัวของซุนปินนั้นก็รู้สึกเอะใจนิดๆครับเพราะรู้สึกว่าผังเจี้ยนนั้นจี้ถามแต่เรื่องพิชัยสงครามเหลือเกินครับ เขาจึงตอบเลี่ยงๆไปว่าหนังสือนั้นมีรายละเอียดมากข้านั้นไม่ได้จดบันทึกแต่ประการใดแต่พอจำได้เล็กน้อยเพียงบางส่วน ผังเจี้ยนนั้นก็ยิ่งลบเล้าครับให้ซุนปินนั้นถ่ายทอดวิชาให้ทันทีแต่โอกาสนั้นก็ยังไม่เอื้ออำนวยและตัวของผังเจี้ยนครับก็กลัวว่าซุนปินนั้นจะสงสัยก็เลยข่มใจเอาไว้ครับไม่ถามต่อ ส่วนตัวของเว่ยหุยอ๋องครับเมื่อมีซุนปินมาอยู่ด้วยแล้วก็ต้องการทดสอบพิชัยสงครามของซุนปินครับจึงเสด็จมาตรวจสอบดูถึงการฝึกกำลังพลณสนามฝึกแล้วก็ให้ผังเจี้ยนแล้วก็ซุนปินนั้นแสดงวิธีการจัดขบวนรบให้ดูครับผังเจี้ยนจัดขบวนรบสลับซับซ้อนครับเว่ยหุยอ๋องนั้นให้ซุนปินชี้แจงกลยุทธ์โต้ตอบซุนปินพอกวาดสายตามองดูครับก็สามารถแยกแยะขบวนทัพได้อีกทั้งยังกำหนดใช้ยุทธวิธีเข้าตอบโต้ทำลายอย่างชัดเจนครับ ทีนี้ เมื่อพอถึงคราวของซุนปินนั้นจัดตั้งขบวนรบขึ้นมาบ้างครับผังเจี้ยนนั้นก็ดูไม่ออกครับไม่รู้ว่าเป็นขบวนทัพรูปแบบไหนซุนปินนั้น แอบเห็นท่าทางกระวนกระวายใจครับก็เลยรู้ว่าผังเจี้ยนนั้นไม่รู้จักกระบวนทัพที่ตัวเองจัดแต่ตัวของซุนปินครับก็กลัวว่าศิษย์น้องผู้นี้ครับจะอับอายจึงเดินเข้ามาใกล้ผังเจี้ยน พอผังเจี้ยนได้โอกาสครับก็จึงลอบถามซุนปินซุนปินนั้นก็บอกถึงรูปแบบขบวนทัพแล้วก็กลยุทธ์การศึกให้อย่างไม่ปิดบังครับ ตัวของผังเจี้ยนจึงเอาไปรายงานต่อเว่ยหุยอ๋องว่าขบวนรบที่ซุนปินจัดขึ้นนั้นพยุหยาตราแปดทิศเมื่อข้าศึกเข้ามาไม่ว่าทิศทางใดก็ตามก็จะแปรผันขบวนพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงเป็นขบวนรบงูกระวัดเข้าโอบล้อมแล้วก็ทะลวงตัดแบ่งกองกำลังข้าศึกออกเป็นกองย่อยทำให้แตกกระจายสับสนแล้วก็ทำลายอย่างฉับพลันเว่ยหุยอ๋องครับพอได้ยินแบบนี้ครับก็เลยหันมาถามซุนปินครับซุนปินก็ตอบมาเช่นเดียวกันกับที่ตัวของผังเจี้ยนบอกครับเว่ยหุยอ๋องครับก็เลยรู้สึกพอพระทัยแล้วก็ปิติยินดีเป็นอย่างมากครับแล้วก็เชื่อว่าสติปัญญาของผังเจี้ยนนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าซุนปินเลยทีนี้ครับเมื่อเวลาผ่านไปครับตัวของผังเจี้ยนนั้นก็ยิ่งกังวลใจขึ้นเรื่อยๆครับเพราะเขานั้นรู้ดีว่าซุนปินนั้นรอบรู้พิชัยสงครามสูงกว่าตัวเขาเองครับในใจของผังเจี้ยนนั้นก็คิดวางอุบายทำลายซุนปินครับ จึงแกล้งหลอกถามซุนปินว่าบัดนี้พี่ท่านรับราชการในก๊กเว่ยมั่นคงแล้วไฉนไม่ไปรับครอบครัวพี่น้องจากก๊กฉีมาแสวงหาความร่ำรวยและกิตยศในก๊กเว่ยเล่า ซุนปินได้ยินแบบนี้ก็น้ำตาไหลครับแล้วก็บอกกับผังเจียนว่า เมื่ออายุสี่ขวบข้าก็กำพร้ามารดาเก้าขวบบิดาก็เสียชีวิตต้องอาศัยอยู่กับอาซุนเคี้ยวที่เมืองฉีตัวข้ามีลูกพี่ลูกน้องก็คือซุนเพ้งและก็ซุนเตาะ ต่อมาครอบครัวก็ต้องอพยพหนีภัยสงครามไปอยู่ก๊กจิวแล้วก็ไปเล่าเรียนหนังสือที่หุบเขาปีศาจผ่านไปหลายปีไม่เคยได้ยินข่าวครอบครัวของข้าเลยคงจะไม่มีญาติพี่น้องเหลืออยู่แล้วผังเจียนพอได้ยินแบบนี้ครับก็เลยถามซุนปินกลับไปว่าพี่ท่านยังจำฮวงซุยสุสานที่หมู่บ้านเดิมได้หรือไม่ ซุนปินก็ตอบว่ามนุษย์นั้นไม่ใช่สิงสาราสัตว์ย่อมมีความกตัญญูรู้คุณข้าคิดถึงคุณบิดามารดาตลอดเวลาตัวข้าจะลืมถิ่นฐานบ้านเกิดดั้งเดิมของตนเองได้ยังไงแต่เมื่อข้ามาเป็นขุนนางก๊กเว่ยแล้วก็จะอยู่สนองคุณเว่ยอ๋องไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ พอผังเจียนครับได้รู้เบื้องหลังชีวิตครอบครัวของซุนปินครับเขาก็ดีใจครับแล้วก็แซงครับเป็นคล้อยตามแล้วก็บอกซุนปินว่าวาจาของท่านพี่นั้นถูกต้องแล้ววีรบุรุษเมื่อใจรักทำราชการเมืองใดก็สร้างผลงานได้ทุกแห่งมีต้องเฉพาะเป็นบ้านเดิมจึงจะสร้างวีรกรรมได้และแล้วครับเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปครับตัวของซุนปินนั้นก็ลืมเรื่องราวครอบครัวที่เล่าให้ผังเจี้ยนฟังไปหมดแล้วครับ ทีนี้ก็มีพ่อค้าเรือครับที่ชื่อว่าเต็งอิกชาวเมืองลิมจือแต่สำเนียงพูดนั้นคล้ายเมืองสัวตังเข้ามาขอพบกับซุนปินแล้วก็ยื่นจดหมายให้พร้อมกับบอกว่า ข้านั้นเดินทางไปค้าขายที่ก๊กจิวซุนเพ้งพี่ของท่านได้ฝากจดหมายไปถึงที่หุบเขาปีศาจแต่ทราบว่าท่านนั้นเดินทางมาก๊กเว่ยจึงได้วกเดินทางมาถึงที่นี่ซุนปินครับก็ได้เปิดจดหมายอ่านโดยจดหมายนั้นก็มีใจความว่า ซุนเพ้งและซุนเตาะมีจดหมายถึงน้องผู้มีปัญญาคนในวงตระกูลเรานั้นประสบโชคร้ายถูกล้างผลาญพัดผ้ากัน บัดนี้เดชะบุญฉีอ๋องมีเมตตาต้องการเทิดทูนน้องเราเราได้ยินข่าวมาว่าน้องเรานั้นได้เล่าเรียนในสำนักหุบเขาปีศาจประหนึ่งหยกดีที่ได้รับการเจียระไนจึงชักชวนให้น้องกลับไปรับราชการอยู่บ้านเดิมให้รีบวางแผนเร่งกลับก๊กฉีโดยเร็วเพื่อเราพี่น้องจะได้พบกันอีก ซุนปินพออ่านจดหมายจบก็ร้องไห้ครับแล้วก็เขียนจดหมายตอบกลับว่า ผู้น้องรับราชการอยู่เมืองเว่ยจะกลับไปก๊กฉีก็จะเป็นที่ครหาข้าจะขออยู่สนองคุณเมืองเว่ยก่อนจึงค่อยกลับไปยังเมืองฉีภายหลัง หลังจากนั้นครับซุนปินก็ได้จัดเลี้ยงอาหารให้กับเต็งอิกแล้วก็มอบทองคำพร้อมกับจดหมายตอบกลับให้เต็งอิกนำกลับไปให้ซุนเพ้ง ตัวของเต็งอิกผู้นี้ครับมีชื่อว่าชื้อกะเป็นทหารคนสนิทของผังเจี้ยนที่ได้ปลอมตัวมาหลอกลวงซุนปินนั่นเองครับเมื่อผังเจี้ยนได้จดหมายของซุนปินแล้วก็แอบปลอมแปลงลายมือครับเปลี่ยนข้อความในตอนท้ายในจดหมายของซุนปินให้เป็นดังนี้ครับ ผู้น้องรับราชการอยู่ในเมืองเว่ยจะกลับไปก๊กฉีก็จะเป็นที่ครหาหากฉีอ๋องยังสนใจความรู้เล็กน้อยของข้าย่อมจะหาทางกลับไปยังเมืองฉีภายหลัง จากนั้นครับผังเจี้ยนก็เอาจดหมายปลอมนี้ครับถวายต่อเว่ยหุยอ๋อง แล้วก็ทูลความเท็จต่อเว่ยหุยอ๋องครับว่าตัวเขานั้นได้ใช้คนสกัดจับจดหมายนี้ที่นอกเมืองเว่ยหุยอ๋องครับพอเห็นจดหมายนี้ครับก็เลยบอกกับผังเจี้ยนว่าซุนปินระลึกแผ่นดินเก่าเป็นเพราะข้านั้นไม่ได้บรรจุเขาในตำแหน่งสำคัญทำให้เขาไม่สามารถแสดงสติปัญญาได้อย่างเต็มที่หรือไม่ ผังเจี้ยนครับก็ตอบเว่ยหุยอ๋องไปอย่างเยือกเย็นว่า ซุนวูปู่ของซุนปินนั้นเป็นแม่ทัพก๊กอูภายหลังก็กลับไปก๊กฉีประเทศพ่อแม่ใครก็ต้องรัก แม้นไต้อ๋องมอบตำแหน่งสำคัญให้ซุนปินซุนปินก็คงมิสามารถทำงานให้ก๊กเว่ยได้เต็มกำลังเพราะจิตใจผูกพันกับก๊กฉีสติปัญญาของซุนปินมิได้ด้อยไปกว่าข้าหากก๊กฉีให้ดำรงตำแหน่งแม่ทัพใหญ่คงต้องช่วงชิงความเป็นใหญ่กับก๊กเว่ยนี่คือพยันอันตรายของไต้อ๋องในภายหน้าโดยเหตุนี้ข้าขอเสนอให้สังหารทิ้งซะดีกว่า ตัวของเว่ยหุยอ๋องครับเป็นคนที่ค่อนข้างมีสติปัญญาครับเขาจึงยับยั้งความคิดนี้ของผังเจี้ยนเอาไว้ก่อนครับแล้วก็บอกกับผังเจี้ยนว่า ซุนปินมาก๊กเว่ยตามหนังสือเชิญความผิดก็ยังไม่ปรากฏชัดเจนหากรีบร้อนลงโทษประหารข้าเกรงว่าจะเป็นที่ครหาว่าข้านั้นแกล้งทำร้ายบัณฑิตตัวของผังเจี้ยนครับก็น้อมรับพระราชดำริของเว่ยหุยอ๋องครับแล้วก็กล่าวเสนอเว่ยหุยอ๋องว่าหากซุนปินนั้นยอมรั้งตัวอยู่ก๊กเว่ยไต้อ๋องได้โปรดเพิ่มยศศักดิ์สำคัญให้แม้นไม่ได้เป็นไปตามนี้ไต้อ๋องโปรดส่งตัวซุนปินให้ข้าน้อยตัดสินลงโทษตามความเหมาะสมด้วยเถิดหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปไม่นานครับผังเจี้ยนนั้นก็ไปพบซุนปินอีกครั้งครับแล้วก็สืบถามว่าซุนปินนั้นคิดถึงพี่น้องหมู่บ้านเดิมหรือเปล่าแล้วก็จึงให้ตัวของเต็งอีกครับลอบแต่งจดหมายซุนเพ้งชักชวนให้ซุนปินกลับไปเยี่ยมบ้านผังเจี้ยนนั้นได้วางอุบายหลอกล่อครับชี้แนะให้ซุนปินนั้นถวายฎีกาเพื่อขอกลับไปเยี่ยมบ้านที่ก๊กฉีแล้วก็ในคืนนั้นเองครับผังเจี้ยนก็ลอบเข้าเฝ้าเว่ยหุยอ๋องแล้วก็ถวายรายงานว่า ข้าได้นำพระราชโองการแจ้งให้ซุนปินทราบแต่ในใจของซุนปินไม่ปรารถนาอีกทั้งยังมีวาจาแสดงว่าไม่พอใจดังนั้นหากยามนี้ซุนปินถวายฎีกาขอลาพักก็ขอให้พระองค์ทรงเปิดโปงความผิดของซุนปินฐานลอบติดต่อกับก๊กฉี ตัวของเว่ยหุยอ๋องครับโดนปั่นหัวสะเละเทะเลยครับ และเขานั้นก็เห็นชอบด้วยกับความคิดนี้ของผังเจี้ยนครับเช้าวันรุ่งขึ้นซุนปินนั้นก็เข้ายื่นถวายฎีกาขอลาพักราชการครับเพื่อกลับไปเยี่ยมบ้านแล้วก็สุสานบรรพบุรุษ เว่ยหุยอ๋องครับพอทอดพระเนตรเห็นฎีกาแล้วก็ทรงโกรธครับเข้าใจว่าซุนปินนั้นจะทรยศก๊กเว่ยก็เลยไม่ได้สอบถามรายละเอียดอะไรครับแล้วก็ได้สั่งลงโทษปลดออกจากตำแหน่งแล้วก็ส่งให้ผังเจี้ยนนั้นทำการลงอาญา ผังเจี้ยนครับพอเห็นทหารควบคุมซุนปินมาครับก็แสร้งทำเป็นตกใจแล้วก็พูดกับซุนปินว่า พี่ท่านถูกปลักปลำผู้น้องจะไปขอชี้แจงต่อเว่ยหุยอ๋องเอง ทีนี้ครับพอผังเจี้ยนได้ไปเข้าเฝ้าเว่ยหุยอ๋องครับ ก็เลยเสนอกับเว่ยหุยอ๋องว่าซุนปินนั้นแม้มีโทษผิดฐานติดต่อกับก๊กฉีแต่ก็ยังมิได้ดำเนินการประการใดโทษนั้นมิควรถึงตายขอให้ลงโทษตัดฝ่าเท้าทั้งสองข้างออกแล้วก็สักหน้าประจานเพื่อให้อับอายเมื่อซุนปินเป็นคนพิการก็จะไม่สามารถเดินทางออกจากก๊กเว่ยได้ตลอดชีวิตและซุนปินจะได้ไม่เป็นภัยอันตรายภายหลัง ซึ่งเว่ยหุยอ๋องครับก็เห็นชอบด้วยครับกับความคิดนี้ของผังเจี้ยน ผังเจี้ยนนั้นก็เลยกลับมาบอกซุนปินครับว่า เว่ยหุยอ๋องนั้นทรงกลิ้วมากครับแล้วต้องการประหารชีวิตท่านข้าผู้น้องนั้นได้กราบทูลทัดทานและขอเอาตัวเองรับรองเอาไว้โชคดีที่ท่านยังรอดชีวิตแต่ท่านนั้นต้องโดนตัดฝ่าเท้าแล้วก็สักหน้าตามกฎหมายของก๊กเว่ย ซุนปินพอได้ยินแบบนี้ครับก็ถอนหายใจครับถึงชะตากรรมของตัวเอง แล้วก็กล่าวว่าสินแสกุยกูนั้นได้ทำนายไว้ถูกต้องนักบัดนี้ข้านั้นยังเหลือศีรษะน้องข้าผู้ประเสริฐได้ช่วยเอาไว้ข้านั้นจะไม่ลืมทดแทนบุญคุณเลย และแล้วครับซุนปินก็ถูกทหารจับตัวมัดครับแล้วก็ตัดฝ่าเท้าครึ่งหนึ่งออกทั้งสองข้างซุนปินนั้นทนความเจ็บปวดไม่ไหวครับจึงสลบไปครึ่งวันเมื่อซุนปินฟื้นขึ้นมาคราวนั้นก็ถูกสักหน้าเป็นตัวอักษรสี่ตัวครับได้แก่ลอบติดต่อก๊กอื่น ตัวของผังเจี้ยนครับก็แซงทำเป็นร้องไห้สะอึกสะอื้นครับขณะทายาแล้วก็พันแผลที่ฝ่าเท้าให้ซุนปินแล้วก็ให้ทหารครับหามซุนปินขึ้นไปที่ห้องพัก ซุนปินในตอนนี้ครับได้กลายเป็นคนพิการทุพพลภาพเดินไม่ได้ไปแล้วครับต้องอาศัยอยู่ในวังของผังเจี้ยนต้องหลบหน้าไม่พบผู้คนเพราะอับอายรอยสักประจานที่ใบหน้าของตนเองถึงแม้ว่าผังเจี้ยนครับจะสามารถกำจัดซุนปินให้พ้นจากการขัดขวางการเป็นใหญ่ของตัวเองได้แล้วครับแต่เขานั้นก็ยังไม่ได้ตำราพิชัยสงครามของซุนปินอยู่ดีครับ ผังเจี้ยนนั้นก็เลยแกล้งทำเป็นมาดูแลไต่ถามอาการซุนปินอย่างใกล้ชิดทุกวันครับพร้อมกับจัดหาอาหารการกินมาให้เป็นอย่างดีซึ่งนี่ครับทำให้ซุนปินนั้นรู้สึกเกรงใจครับแล้วก็สำนึกบุญคุณในผังเจี้ยนเป็นอย่างมากที่คอยช่วยเหลือตนเอง ผังเจี้ยนนั้นเฝ้าชวนพูดแต่เรื่องขบวนศึกกับซุนปินตลอดครับแล้วก็ขอศึกษาคัมภีร์พิชัยสงครามแต่ซุนปินนั้นก็บอกไปตามตรงครับว่าตนเองนั้นไม่ได้มีตำราพิชัยเล่มนี้ครับพอเป็นแบบนี้ครับผังเจี้ยนนั้นก็เลยร้องขอต่อซุนปินครับว่าเขียนถ่ายทอดคัมภีร์พิชัยสงครามลี้ลับเล่มนี้ของซุนวู ซุนปินนั้นก็รับปากยินยอมครับเพื่อที่จะได้ทดแทนบุญคุณของผังเจี้ยนหลังจากนั้นครับผังเจี้ยนก็ได้มอบแผ่นไม้ไผ่ให้กับซุนปินครับเพื่อเขียนตำราพิชัยสงครามเล่มนี้ตัวของซุนปินนั้นก็พยายามเขียนคัมภีร์ทุกวันครับแต่เนื่องจากว่าบาดแผลของเขานั้นยังไม่หายสนิทครับประกอบกับที่ขาตัวเองนั้นพิการเลยทำให้ตัวของซุนปินนั้นนั่งได้ไม่นานครับก็ต้องนอนพักผ่อนอีก หลังจากผ่านไปแล้วหลายวันครับก็เขียนเพียงได้แค่ สองสาม กลยุทธ์เท่านั้น ผังเจี้ยนเองนั้นก็คอยติดตามผลงานของซุนปินทุกวันครับเขานั้นยิ่งรู้สึกร้อนใจขึ้นทุกทีครับที่คัมภีร์พิชัยสงครามนั้นเขียนเสร็จได้ช้าเหลือเกินก็จึงสอบถามเซ่งยี่ครับทหารรับใช้วัยชราที่ผังเจี้ยนนั้นส่งไปรับใช้ซุนปินที่คอยฝนหมึกจัดเตรียมแผ่นไม้ไผ่ให้เขียนคัมภีร์พิชัยสงคราม เซ่งยี่นั้นรายงานกับผังเจี้ยนว่า ซุนปินนั้นพิการบาดแผลที่ฝ่าเท้าก็ยังไม่หายสนิทจึงนั่งได้ไม่ถนัดทุกวันนี้เห็นพยายามลุกขึ้นมาเขียนอยู่ ผังเจี้ยนนั้นโกรธมากครับก็จึงคาดโทษเซ่งยี่ว่า เขียนล่าช้าแบบนี้ต้องใช้เวลากี่วันถึงจะเขียนได้หมดเจ้ามีหน้าที่ต้องเร่งรัดซุนปินเขียนให้ข้าด้วย เซงยี่ครับรับคำแล้วก็ถอยออกมาแล้วก็บังเอิญครับไปพบกับคนใช้ในวังผังเจี้ยนที่ยืนอยู่ก็เลยบ่นกับคนรับใช้คนนี้ครับว่า โอ้ยท่านกุนซือนี่นะไฉนต้องคอยท่านซุนปินเขียนคัมภีร์ให้และเหตุใดจะต้องเร่งรัดเช่นนี้ คนใช้คนนี้ครับก็เลยกระซิบบอกกับเซ่งยี่ว่า นี่ท่านหารู้ไหมว่าท่านกุนซือน่ะภายนอกแสดงท่าทางเวทนาสงสารท่านซุนปินแต่ในใจจริงน่ะเกลียดชังริษยายิ่งนักจึงวางอุบายกล่าวร้ายลงโทษ นี่ยังเลี้ยงดูปล่อยให้ท่านซุนปินเหลือชีวิตอยู่ก็เพราะต้องการได้คัมภีร์พิชัยสงครามลี้ลับเล่มนี้เท่านั้นแหละหากวันใดเขียนจบก็จะกักขังแล้วก็ไม่ให้อาหารกิน ท่านจงอย่าได้แพร่งพรายความนี้ออกไปเป็นอันขาด ตัวของเซ็งยี่ครับเมื่อได้รับใช้ใกล้ชิดซุนปินครับก็รู้ทันทีครับว่าซุนปินนั้นเป็นคนดีเป็นคนมีคุณธรรม เขานั้นก็เลยเกิดความสงสารเวทนาซุนปินครับที่โดนใส่ร้ายทั้งที่ไร้ความผิดแล้วก็ต้องถูกลงโทษอย่างไม่เป็นธรรม ตัวของเซ็งยี่ครับอดทนได้ไม่นานครับก็เลยนำความลับนี้ไปบอกให้ซุนปินรู้ซุนปินพอได้ฟังที่เซ็งยี่พูดครับก็ตื่นตกใจครับ แล้วคราวนั้น ก็ได้ไล่ย้อนนึกลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองทีละขั้นทีละตอนครับแล้วก็จึงรู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นคือแผนการชั่วร้ายของผังเจี้ยนแต่พอซุนปินครับรู้ว่าผังเจี้ยนนั้นมีจิตใจโหดร้ายถึงขนาดนี้ครับ ก็จึงรู้ทันทีครับว่าถ้าหากตนเองนั้นขัดขืนไม่เขียนคัมภีร์ให้ผังเจี้ยนก็จะโกรธแค้นแล้วก็สังหารเขาโดยทันทีแต่ถ้าหากเขานั้นเขียนคัมภีร์เล่มนี้ไปจนจบผังเจี้ยนก็จะได้กลยุทธ์พิชัยสงครามที่ต้องการแล้วก็จะกำจัดตัวเองทิ้งอีกเช่นกันตัวของซุนปินครับก็เลยคุ้นคิดวนเวียนครับเพื่อหาอุบายเอาตัวรอด แต่ก็ไม่รู้ครับว่าจะทำยังไงดีเพราะตัวเองนั้นถูกกักขังอยู่ในวังของผังเจี้ยนขาก็พิการเดินไม่ได้ได้แต่คลานไปกับพื้นอีกทั้งครับยังมีทหารคอยเฝ้าควบคุมอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยและจู่ๆเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นครับมือของซุนปินนั้นเผลอไปกระทบกับชายผ้าครับไปสัมผัสโดนกับถุงผ้าแพรที่ซินแสกุยกูมอบให้ก่อนที่จะออกจากหุบเขาปีศาจและกำชับว่าต่อเมื่อตกอับคับขันให้เปิดดู ซุนปินนั้นรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับจึงเอาถุงผ้าแพรมาเปิดดูครับภายในถุงนั้นมีผ้าแพรสีเหลืองหนึ่งผืนเขียนตัวอักษรตรงกลางผืนสามคำว่าอุบายแซงบ้าอ่านจบครับซุนปินนั้นก็ดีใจมากครับและเขานั้นก็ตะโกนออกมาว่าข้านั้นพบทางรอดแล้ว ตกเย็นในคืนนั้นเองครับขณะที่กำลังตั้งโต๊ะอาหาร ขณะที่ตัวของซุนปินนั้นกำลังยกตะเกียบหยิบอาหารขึ้นมาครับซุนปินนั้น ก็แกล้งทำเป็นมีอาการชักกระตุกครับแล้วก็แกล้งล้มลงสลบสลายไปพอเมื่อฟื้นขึ้นมาครับ ก็แกล้งทำเป็นเสื่องซึมเหม่อลอยครับแกล้งทำเป็นอาเจียนแกล้งทำเป็นทุรนทุราย แล้วก็อยู่ดีๆครับก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมา ซุนปินนั้นแกล้งทำเป็นตาเหลือกครับอ้าปากร้องตะโกนโวยวายว่าอาหารมียาพิษอาหารมียาพิษ แล้วซุนปินนั้นก็ผลักถ้วยโถอาหารทิ้งลงกับพื้นแตกกระจายครับแล้วก็ถือโอกาสเอาแผ่นไม้ไผ่ที่เขาเขียนคัมภีร์พิชัยสงครามนั้นไปเผาไฟทำลายทิ้งซุนปินนั้นแกล้งกลิ้งเกลือกลงบนพื้นร่างกายแล้วก็เสื้อผ้านั้นเปรอะเปื้อนอาหารเต็มไปหมดครับปากก็ด่าทอโวกเวกโวยวาย เซิงยี่ครับพอเห็นแบบนี้ก็เลยรีบลนลานไปรายงานให้ผังเจี้ยนทราบทันทีครับ รุ่งเช้าขึ้นมาครับผังเจี้ยนก็เลยมาดูซุนปินด้วยตนเองซุนปินนั้นมีน้ำลายฟูมปากเลอะเทอะเต็มหน้านอนฟุบอยู่กับพื้นพูดพึมพำแล้วก็หัวเราะอยู่คนเดียวแล้วอยู่ๆก็ร้องไห้คร่ำครวญผังเจี้ยนนั้นมองดูซุนปินอย่างไม่ละสายตาครับซุนปินนั้นก็แกล้งคลานเข้าไปเกาะตัวดึงเสื้อคลุมของผังเจี้ยนเอาไว้ไม่ยอมปล่อยครับ ปากนั้นก็ร้องคร่ำครวญไม่หยุดผังเจี้ยนก็เลยสั่งให้ทหารนั้นดึงตัวซุนปินออกไปครับแล้วก็หันมาถามเซ่งยี่ว่า อาการป่วยนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เซ่งยี่ก็เลยบอกว่าอาการนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาตัวของผังเจี้ยนเองครับภายในใจนั้นก็ยังระแวงสงสัยครับกลัวว่าซุนปินนั้นจะเสแสร้งทำเป็นบ้าครับจึงสั่งให้ทหารลากตัวซุนปินออกไปจากวังไปไว้ที่เล้าหมูที่สกปรกแล้วก็เต็มไปด้วยกลิ่นของอุจจาระซุนปินนั้นก็เลยตามน้ำครับล้มตัวลงนอนเกลือกกลิ้งกับกองอุจจาระผมเผ้ารุงรังเปรอะเปื้อนไปทั้งตัวจากนั้นครับผังเจี้ยนก็เลยสั่งให้ทหารรับใช้ครับนำสุราอาหารมาให้แล้วก็แซงกล่าวนอบน้อมว่าข้านำสุราอาหารชั้นดีมาคารวะสินแสแต่ซุนปินนั้นก็รู้ดีครับว่านี่เป็นอุบายหลอกล่อของผังเจี้ยน ซุนปินนั้นจึงทำหน้าบูดเบี้ยวครับปัดอาหารทิ้งลงพื้นหมด ทหารนั้นก็ลองเอามูลสุกรผสมดินครับส่งให้ซุนปินซุนปินนั้นก็แกล้งเอามากัดกินอย่างอร็ดอร่อยครับตัวของผังเจี้ยนนั้น แอบสังเกตการอยู่ตลอดเวลาครับพอเห็นแบบนี้ก็เลยถอนใจครับแล้วก็กล่าวว่าท่านพี่ซุนปินเป็นโรคบ้าคลั่งจริงอีกไม่นานมันก็คงจบสิ้นเองและตั้งแต่นั้นมาครับผังเจี้ยนก็ปล่อยให้ซุนปินนั้นเขาออกจากวังได้ ซุนปินนั้นก็ได้ออกไปนอนที่เล้าหมูเป็นประจำครับบางครั้งก็ไม่กลับมาเลยบางก็ไปนอนพักตามริมทางและก็ตลาดมีอาการคลุ้มคลั่งพูดพร่ำเพ้อเจ้อไม่หยุด หัวเราะสลับกับร้องไห้ คนในตลาดนั้นจำได้ว่าเป็นขุนนางอาคันตุกะครับก็ต่างเวทนาสงสารก็เลยมักจะเอาอาหารมาให้ซุนปินกินบ้างแต่ถึงแม้ว่าซุนปินนั้นจะแกล้งทำถึงขนาดนี้ครับผังเจี้ยนนั้นก็ยังไม่ไว้วางใจอยู่ดีครับผังเจี้ยนนั้นเลยกำชับบัญชาครับให้ขุนนางในห้องให้คอยติดตามดูแลซุนปินและทุกเช้าก็ต้องมารายงานที่อยู่ของซุนปินให้ผังเจี้ยนรู้ตัวของซุนปินเองครับออกไปนอนอยู่ที่เล้าหมูบ้างที่ตลาดบ้างก็เพื่อหาลู่ทางหนีเอาตัวรอดครับแต่ตัวของซุนปินนั้นก็ไม่รู้ครับว่าเขานั้นจะเอาตัวรอดได้ยังไงครับเพราะว่าตัวเองนั้นก็ขาพิการ อีกทั้งผังเจี้ยนนั้นก็ยังระแวงครับสั่งให้ทหารคอยติดตามดูเขาจึงไม่อาจหลบหนีไปไหนได้แต่ข่าวของซุนปินเสียสติถูกตัดฝ่าเท้าและถูกสักหน้าครับก็ได้แพร่กระจายจากตลาดออกไป และแล้วครับข่าวลือนี้ก็ไปถึงซินแสบักเต็กครับตัวของซินแสบักเต็กนั้นได้ออกท่องเที่ยวถึงก๊กฉีครับอันเป็นก๊กบ้านเกิดของซุนปินและซินแสบักเต็กก็เข้าพักที่บ้านเทียนจี้ขุนนางผู้ใหญ่ของก๊กฉีแล้วก็พอดีครับมีลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อว่าคิมกุ๊ก เดินทางมาจากก๊กเว่ยมาถึงพอดีครับซินแสบักเต็กจึงไต่ถามถึงซุนปินครับว่ารับราชการอยู่ก๊กเว่ยสมปรารถนาหรือเปล่า ตัวของคิมกุ๊กนี่ครับก็เล่าเรื่องของซุนปินนั้นถูกอุบายผังเจี้ยนใส่ร้ายถูกลงโทษตัดฝ่าเท้าแล้วก็สักหน้า จนต้องแสร้งทำเป็นบ้าเพื่อเอาชีวิตรอด ซินแสบักเต็กพอได้ยินแบบนี้ก็เศร้าเสียใจครับแล้วก็ลำพึงลำพันกับตัวเองว่ามันเป็นเพราะเราแท้ๆที่เป็นคนเสนอซุนปินให้ก๊กเว่ยเลยถูกทำร้ายเช่นนี้ ซินแสบักเต็กครับจึงเล่าเรื่องสติปัญญาของซุนปินกับเรื่องผังเจี้ยนอิจฉาริษยาทำร้ายศิษย์ผู้พี่ร่วมสาบานให้กับเทียนจี้ฟังตัวของเทียนจี้ครับก็เลยรีบนำความนี้เข้ากราบทูลต่อฉีหุยอ๋องว่าก๊กเรานั้นมีขุนนางผู้มีสติปัญญาเป็นปราชญ์ขณะนี้ถูกกลั่นแกล้งต้องได้รับความอัปยศอดสูอยู่ก๊กอื่นซึ่งมิบังควรเป็นอย่างยิ่ง ฉีอุยอ๋องนั้นเห็นด้วยกับความคิดนี้ของเทียนจี้ครับก็เลยบอกกับเทียนจี้ว่าข้านั้นจะส่งทหารไปรับตัวซุนปินมาท่านเห็นเป็นอย่างไรบ้างเทียนจี้ก็เลยกราบบังคมทูลว่าผังเจี้ยนนั้นไม่ยินยอมให้ซุนปินรับราชการในก๊กเว่ยคงจะไม่ยอมปล่อยตัวให้มาอยู่กับก๊กฉีได้สงสัยจะต้องใช้อุบายลอบมาทุกกลับมาท่านซุนปินนั้นจึงจะปลอดภัยได้ ตัวของฉีอุยอ๋องนั้นเห็นด้วยกับกลและอุบายนี้ครับก็เลยส่งบัญชาให้ขุนนางอาคันตุกะที่มาอาศัยอยู่ในก๊กฉีที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักแต่เป็นผู้ที่มีสติปัญญาสูงและวาจาไพเราะชื่อว่าซุงอูคุงปลอมเป็นผู้ส่งใบชาให้กับเว่ยหุยอ๋อง โดยมีคิมกุ๊กปลอมตัวเป็นผู้รับใช้ติดตามไป หลังจากนั้นครับซุงอูคุงก็ได้คุมรถบรรทุกใบชาพร้อมด้วยราชสารของฉีอุยอ๋อง เมื่อไปถึงก๊กเว่ยครับก็ตรงเข้าเฝ้าเว่ยหุยอ๋องทันทีครับแล้วก็ยื่นถวายราชสารตัวของเว่ยหุยอ๋องครับก็ทรงปิติยินดีครับที่ก๊กฉีนั้นแสดงท่าทีอ่อนน้อมต่อก๊กเว่ยก็เลยจัดส่งบรรณาการพิเศษมอบให้ครับแล้วก็เชิญซุงอูคุงและผู้ติดตามตามเข้าห้องพักหลวงและในขณะที่ขบวนเคลื่อนรถเข้าสู่ที่พักนี้เองครับคิมกุ๊กก็สอดสายสายตามองหาซุนปินครับพอมองเห็นซุนปินนอนกลิ้งเกลือกอยู่ที่ห้องพักระเบียงหลังหนึ่งครับตัวของคิมกุ๊กก็รู้สึกยินดีมากครับและแล้วครับเวลาก็ผ่านไปถึงตอนเที่ยงคืนคิมกุ๊กนั้น ก็ลอบแฝงกายเข้าพบซุนปินครับซุนปินที่นั่งพิงลูกกรงระเบียงห้องอยู่เห็นคิมกุ๊กเข้ามาครับก็เกรงว่าคิมกุ๊กนั้นจะเป็นคนร้ายที่ผังเจี้ยนส่งมารอบทำร้ายตนซุนปินก็ได้แต่จ้องมองดวงตาเบิกโพลงไม่พูดอะไรครับคิมกุ๊กก็เลยคุกเข่าคำนับร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วก็พูดว่า ท่านซุนปินท่านต้องทรมานคับแค้นถึงเพียงนี้ข้าคือคิมกุ๊กลูกศิษย์ของซินแสบักเต็กอาจารย์ข้าได้ทูลฉีอ๋องเรื่องท่านถูกกลั่นแกล้งทำร้ายท่านฉีอ๋องเลื่อมใสท่านต้องการช่วยเหลือท่านจึงให้ซุงอูคุงคุมใบชามาแซงจิ้มก้องแท้จริงแล้วต้องการมาทุกท่านกลับไปยังก๊กฉีเพื่อล้างแค้นโทษตัดเท้าของท่านซุนปินนั้นนั่งนิ่งเป็นเวลานานครับเพ่งมองคิมกุ๊กก็จดจำได้และน้ำตาของซุนปินนั้นก็ไหลเป็นสายฝนครับแล้วก็กล่าวด้วยน้ำเสียงแหบเครือว่า ข้าคิดว่าต้องตายอยู่ในเล้าหมูแล้ว คาดไม่ถึงเลยว่าวันนี้ชีวิตนั้นจะยังมีโอกาสแต่ทว่าผังเจี้ยนมาระแวงสงสัยข้ามาก คอยตรวจดูข้าตลอดเวลาเกรงว่าจะหนีไปไม่ได้ข้าจะทำยังไงดี คิมกุ๊กนั้นก็เลยบอกว่าท่านซุนปินไม่ต้องกังวลไปข้านั้นได้กำหนดอุบายเอาไว้แล้วยามดึกคืนนี้จะลอบมารับท่านที่นี่ท่านอย่าได้ย้ายไปที่อื่นเป็นอันขาดทางด้านคิมกุ๊กครับก็ได้เตรียมรถม้าปรูพรมเอาไว้เพื่อให้ซุนปินนั้นนอนซ่อนตัวพอตกดึกสงัดครับก็มารับตัวซุนปินตามสัญญาเอาเสื้อผ้าของซุนปินให้บ่าวไพร่ที่ชื่อว่าเฮงงี้ที่มีรูปร่างละไม้คล้ายซุนปินสวมใส่แทนแล้วก็เอาดินเลนทาหน้าตาปลอมตัวเป็นซุนปินนอนแทนที่แล้วพอรุ่งเช้าครับขุนนางท้องที่ที่มาตรวจตาเห็นซุนปินนอนกลิ้งเกลือกที่เล้าหมูใกล้บ่อน้ำเช่นเคย ก็เลยรายงานให้ผังเจียนทราบผังเจียนก็เลยสิ้นระแวงสงสัยในขบวนรถของซุงอูคุงจึงสั่งให้ทหารนั้นเปิดประตูวังคิมกุกนั้นก็รีบเคลื่อนรถพาซุนปินออกจากวังครับและก็เร่งเดินทางกลับไปสู่ก๊กฉีในทันทีตกเย็นในวันนั้นนั่นเองครับซุงอูคุงนั้นก็ได้เข้าเฝ้าเว่ยหุยอ๋องที่พระราชวังเพื่อถวายบังคมลา เว่ยหุยอ๋องนั้นทรงต้อนรับซุงอูคุงครับแล้วก็ทราบทันทีว่าซุงอูคุงผู้นี้เป็นผู้มีสติปัญญาและก็มีวาทศิลป์จึงพอพระทัยเป็นอย่างมากครับเลยทรงพระราชทานทรัพย์สินให้กับซุงอูคุงมากมายครับและก็เดินทางมางานเลี้ยงส่งของผังเจี้ยนที่ศาลาหลวงอีกครั้งหลังจากนั้นครับซุงอูคุงก็ร่วมดื่มสุราและประทานอาหารกับผังเจี้ยนกันอย่างสนุกสนานครับแล้วก็สนทนากันอย่างยาวนานเพื่อถ่วงเวลาให้คิมกุ๊กนั้นมีเวลาเดินทางไปให้พ้นเขตเมืองหลวงของก๊กเว่ยจบจนเวลาบ่ายคล้อยครับซุงอูคุงนั้นก็เดินทางกลับตามหลังคิมกุ๊กแล้วก็ทำหน้าที่คอยคุ้มกันและแล้วครับเวลาก็ผ่านไปหลายวันเฮงงี้ที่ปลอมตัวเป็นซุนปินนั้นก็สามารถหนีรอดกลับมาได้เฮงงี้นั้นได้ถอดเสื้อผ้าของซุนปินทิ้งไว้ข้างบ่อน้ำขุนนางท้องที่ที่มาตรวจตาครับก็พบเสื้อผ้าของซุนปินถูกทิ้งกองข้างบ่อน้ำจึงรีบรายงานผังเจี้ยนทันทีครับผังเจี้ยนครับจึงสั่งให้คนนั้นลงไปงมหาซากศพที่ก้นบ่อแต่ก็ไม่พบ จึงรีบใช้ให้ทหารนั้นออกค้นหาทั่วทั้งเมืองแต่ก็ไม่พบร่องรอยของซุนปิน ผังเจี้ยนนั้นเกรงว่าเว่ยหุยอ๋องนั้นจะตำหนิกล่าวโทษตนเองครับจึงกำชับให้รายงานว่าซุนปินนั้นจมน้ำตายไปแล้วโดยที่ผังเจี้ยนนั้นไม่ได้ระแวงนะครับว่าซุนปินนั้นได้หลบหนีไปอยู่ก๊กฉีแต่ประการใดและเมื่อซุนปินนั้นหนีพ้นเขตแดนก๊กเว่ยก็อาบน้ำชำระร่างกายแต่งกายสมัยและณเวลานี้ครับมังกรนั้นก็ได้เดินทางออกสู่ทะเลหลวงแล้ว เป็นยังไงบ้างครับเรื่องราวในตอนนี้ของซุนปินและผังเจี้ยนตื่นเต้นเร้าใจดีไหมครับแต่เรื่องราวของทั้งสองคนนี้ยังไม่จบลงแค่นี้นะครับเพราะว่าในตอนหน้าครับก๊กฉีกับก๊กเว่ยนั้นจะได้ปะทะกันแล้วครับทีนี้ครับเราจะได้เห็นถึงฝีมือของซุนปินกันแล้วครับว่าผู้ที่ได้รับสืบทอดตำราพิชัยสงครามซุนวูโดยตรงนั้นจะร้ายกาจขนาดไหน และถ้าหากคุณผู้ฟังครับไม่อยากพลาดเรื่องราวที่ตื่นเต้นนี้ครับก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับและสำหรับวันนี้ครับผมนั้นก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ